มาดูอีกเรื่องนะครับในการเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตครับนายอำเภอบางกระทุ่มครับก็เข้าเยี่ยมให้กำลังใจให้กับญาติผู้เสียชีวิตเหตุแผ่นดินไหวซึ่งเป็นพนักงานขับเครนของอาคารก่อสร้างคอนโดแขวงจตุจักรถล่มร่วงกระแทกพื้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับซึ่งวันนี้เองทางนิติเวชก็จะนำส่งร่างผู้เสียชีวิตมาสวดพระอภิธรรมที่วัดท่ามะขามครับ นายวรวงศ์พงศบุตรนายอำเภอบางกระทุ่มพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลไผ่ล้อมเข้าเยี่ยมและมอบสิ่งของเป็นกำลังใจญาตินายธีรพงษ์ยายยองอายุ สามสิบเจ็ด ปีภูมิลำเนาตำบลไผ่ล้อมอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นพนักงานขับเครนที่ประสบอุบัติเหตุเครนถล่มกระแทกด้านข้างตึกของอาคารก่อสร้างคอนโดมิเนียมแขวงจตุจักรเขตจตุจักรซึ่งสูงกว่า ยี่สิบ ชั้นส่งผลให้ร่างร่วงกระแทกพื้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากผลกระทบเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับ
โดยในวันนี้นะคะทางนิติเวชจะนำส่งร่างผู้เสียชีวิตมายังวัดท่ามะขามตำบลไผ่ล้อมเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งมีกำหนดสวดพระอภิธรรมเป็นระยะเวลาสามวันตั้งแต่วันนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็มีกำหนดการฌาปนกิจศพในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ